สวัสดีค่ะ เจ้อ้วนพาเพลินค่ะ มื้อนี้ก็พาเด็กๆมาเล่นนำกันเนาะค่ะนี่
ไอ้น้อไอ้น้อ
เอาคือเหลี่ยมตาแท้
เยี่ยม
หนู
น้อง
สวัสดีครับหน่อยลูก
สวัสดีครับน้องโตครับ สวัสดีครับน้องโตครับ
พาน้องเฮ็ดหยังนี่ พาน้องทำอะไร
ครับ
ครับ ครับ จ้าหนูตัวหนู หนูต้องจ้าเด้ หนูบ่เป็นครับ <laughs> หนูต้องจ้าตัว บ่เป็นครับคืออ้ายเด้ อ้ายพุ่นให้ไอ้โตไอ้โตครับตัวน้องก็ครับนำซะบ่
ครับ
ครับ เอาครับคืออ้ายซะบ่
ครับ
โตว่าสวัสดีครับกันดูพาน้องว่ากันดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs>
เมนู
สวัสดีครับสมบ่ ครับครับอยู่บน
กูน่ะกูน่ะ กูน่ะ
เอาเอามาต่อน้ำอ้ายนี่มะ
แซม
โตโตว่าพาน้องว่าสวัสดีครับกันดู
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อัพ
น้องเก่ง
หนูหนูต้องว่าสวัสดีค่ะ คุณหนูต้องพูดว่าสวัสดีค่ะว่าซั่น บ่แม่นครับเด้อ้ายครับ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาเอาเอา
อุ้ย
บ่แม่นครับบ่แม่นครับ
ครับ
หนูหนูต้องว่าสวัสดีค่ะตัว
เออขอสีฟ้า ขอสีส้ม อ่ะเดี๋ยวไปเอามาใหม่ก็ได้ นี่เต็มตะกร้าเลยไม่เลือกเอาเลย
แม่อ้ายว่า มาเลือกเอาเลยสิเล่นหยัง สวัสดีครับ
บอกเสียไปใส่กระเป๋า
บอก
กระเป๋า
บอกไปไสเบิดบุ
ไม่กระเป๋า ครับ กระเป๋าไทย
กระเป๋าแม่แจ๋วบ่ได้ใช้แล้วคือ สวัสดีค่ะตัว หนูต้องพูดว่าสวัสดีค่ะ
เอ๊ะ เอียงก่อน
มันก็ดูใส่ละห้ามกัด
โอ
ห้ามกัดห้ามกัด
้ เดี๋ยวทำให้อีก
อ่ะถ่ายรูปให้น้อง
มันคือบ่มีหยังเอาไปหลัง
ฮะ
เอาไปหลัง
บ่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 นั่นน่ะน่ะ
ยังมีฟอง
น้องอยากให้กดแชะแชะนั่น เอาอ ออกเฮ็ดหยัง
จะดูดกินอยู่นี่
หืม
เออ
ว้ายน้ำลายเฟิร์สหาผ้ามาเช็ดให้น้องหน่อยเฟิร์ส
หยุด โอ้ย
เช็ดเช็ด
โอ้ยสิกัด
เอาอย่าอ้าอย่าอ้า
เอา
เอาอย่าแย่ง ทิชชู่มันจะเข้าปากเล่นบ่ได้
ไอ้บ่ได้กิน
อ้ายจะเช็ดให้อ้ายจะเช็ดปากให้
มานี่
พาน้องเต้นติล่ะ เฟิร์สเอานี่ไปโยมให้น้องเบิ่ง หืม
แม่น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  บ๊อบ จ้า
จ้านั่นตัว จ้า
บ๊อบ บ๊อบ
จ้า บัดนี้อ้ายก็สิได้บ่สิได้พาน้องเว้าว่าจ้าเด้บัด เพราะว่าเว้าครับน้องก็เว้านำ
ครับ
อย่าว่า น้องต้องเว้าจ้านั่นตัว
จ้า นี่
น้องต้องว่าสวัสดีค่ะ อันนี้
มายิ้มยิ้ม
อันนี้น้องเว้านำ
มันก็บอกมีฟองอยู่
บ่มีฟองตัวบ่มีน้ำยา
ใช่กับบู
อืม
น้องที่หอน้องอาปากสิกัดเลย
เออ อ่าน้องก็เต้นนำเห็นบ่
เดี๋ยว
อ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้
พาอยู่ไหนวะ
ถ้าปูดน้ำลายจั่งซั้นอ้ายย้านเด้ล่ะ อืม
ไปเลย สู้
เอาผ้ามาเช็ดน่ะเอามาเช็ดเลย
เออ นาริตะมาเซตะ
มาหาไอ้โตมาหาไอ้โตอ้ายจะเช็ดปากให้
ยังเปียก
เย็นเปียกเบิดว่าซั่นน้องโตว่า
นาริตะมานี่
อ่ะเออเออโยกโยกโยก
เอานะ
อ่ะโยกโยกโยกอ่ะโยกโยกโยกอ่ะโยกโยกโยก โยกโยกโยกอ่ะโยกโยกโยกไอ้โตพาโยกไอ้โตพาโยก อ่ะโยกโยกโยก นั่นนั่นนั่นอันนั้นอ้ายจะพาโยกแล้วนั่น
ปิ๊ก
อ่ะปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
เอ้า อืมปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
เออ
อ่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร อ่าลุกไหมลุกไหม เดินไปหาย่างไปหาไอ้โต ย่างย่าง อ่ะโยกโยกโยกอ่ะโยกโยกโยกอ่ะโยกโยกโยก
พอแล้วนี่ น้องมาน้องมากินอันนี้
เออน้องมาน้องก็กัดเขากวาง เอ้า เอ้าหนูดูอะไร
ดูอย่างเนี่ยจะเนี่ย
อ๋อเบิ่งทีวีเบิ่งจระเข้ จระเข้ตัวใหญ่ อะโยกโยกโยกแน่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 
นั่น อยากกิน อยากเห็น
อย่าแหนไอว่าแอะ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 อย่าแหน อะโยกโยกโยกพาน้องโยกในเร็ว อะโยกโยกโยก
ดู
โยกโยกโยก โยกโยกโยก อะโยกโยกโยก อืม อะโยกโยกโยก โตม่วนบ่ โตรองเท้าน้องอยู่ไสน้องอยากใส่รองเท้าเนี่ย ใส่ข้างหนึ่ง
เอา
เอามันคือคนละสี
เอาแบบนี้กันเลย
วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เก็บไว้ก่อน
เอาให้น้องถือโหลดหลามาใส่โหลด
อย่าเห็น
น้องบ่เห็นดอก
เอา
เอาบ่ใส่บ่หนูใส่เบิ่ง
มาใส่บ่
เอาเอาคู่นี้บ่ซั่น
เอาคุณดีปะ อันใดเลือก
เอาอันใดเอาอันใดอ้ายจะใส่ให้ นี่เอาอันใด
อีกครั้ง
หนูว่าคู่ใดอ้ายจะใส่ให้
มาอันใด
เอาอันใดเลือกเลือกเอาสีแดงนั่น
เอาสีแดง
น้องมักสีแดง
เอามา เดี๋ยวจะให้เอา
เดี๋ยวอ้ายใส่ให้ เอาบ่ใส่หนูจะเล่นซั้นบ่
เล่นกัน
หนูอยากเล่นเกิบ
เก็บออกเลย โอเค จะเอ๋
แน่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  เล่นน้ำลายอิหยัง
น้ำเปล่า
ออนซอนเกิบน้อง งามบ่ อ้ายโตออนซอนรองเท้า อ้ายโต
พูดนี้มันเสียไปสิ
บ่เห็น
นั่นได้เห็นแล้ว
อันนี้อิหยังนี่
หมวกมาใส่มาใส่
ใส่หมวกให้น้องเบิ่งดูน้องสิใส่บ่
เออ ได้บ่
ใส่หมวกใส่หมวกอ้ายพาไปเที่ยว เอ้าคือบ่พื้อออก พื้อออก
มันอันนี้ เอา
เอาเอาใส่ให้น้องเป็นบ่
มา
เอาหันมาทางพี่ ใส่เบิ่งอ้ายใส่หมวกให้เป็นจั่งใด
มันก็สูงสูง หัวไง
<laughs> หมวกหัวโตแล้วหัวใหญ่แล้ว ใส่ไอ้โตใส่ได้บ่ <laughs> เห็นว่าไอ้โตใส่หมวกน้อง น้องหัว
<laughs> รวมครับ
มันหลวมมันครับ
รวม
มันแน่นส่วนตัวมันหลวมจังไดเอาอ้ายใส่ไหมอ้ายใส่ไหมเอ้า อ้ายใส่ให้น้องเบิ่งดู <laughs> ใส่ดีๆทางหลังนี่มันบ่ลงเบิ่ง ถ้าเอ๋น้องหวาน
จ๊ะเอ๋
เบิ่งทางหลังมันคือบ่ลงนี่
โอ้ จ๊ะเอ๋
เอ้า
เอ๋
มัด <laughs> เอาเอาเอา จ๊ะ
จ๊ะ
หนูอยากใส่บ่ เอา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 ออกแล้วใส่ให้ใส่ให้น้องเบิ่งดูบัดนะ
หัวน้อง
เออเอาใส่เบิ่ง
ใช่ปะ โอ้ย
โอ้ยอ้ายก็ใส่บ่เป็น เอาเอาอ้ายใส่ให้อ้ายใส่น้องว่าให้อ้ายใส่ <laughs>
แพะ จ๊ะ
เอาอย่าดึงอย่าดึงผ้าม่านไปเล่น อย่าเล่นผ้าม่าน อย่าพาน้องเล่นผ้าม่าน
โอ้ย
<laughs>
เอาไป เอาวะ
หนูใส่บ่ หนูอยากใส่บ่
ลองใส่
หนูบ่ใส่ หนูบ่ใส่หนูบ่ใส่
จักตา
หนูบ่ใส่ เอาเอาน้องสีลมด้วยลูก
รถ
หืม รถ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  น้องสีลม อ่ะอ่ะ จ้าคันสั่นคลิปนี้จะไว้ซ้ำนี่ก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บัด
อย่าขับแม่ล่ะจ้า
บัดจ้า
ตัว มิตรครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
อ้ายครับสวัสดีค่ะ